กรานต์แบบนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะในหลายจังหวัดภาคเหนือค่ะได้คุมเข้มเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนโดยเฉพาะในการตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชนช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ นายสืบพงษ์นิ่มภูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ตรวจจุดตรวจร่วมจุดบริการประชาชนอำเภอปางมะผ้าและอำเภอปายให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานในช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะจำนวน หก จุดตรวจค่ะได้ผลการตรวจเยี่ยมทั้ง หก จุดนั้นมีความพร้อมมากเลยนะคะในการปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดีโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กำหนดแผนปฏิบัติความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นสามระยะด้วยค่ะ
เราไปดูความพร้อมของจังหวัดเชียงรายกันบ้างครับ นายวราดิศรอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมจุดตรวจร่วมจุดบริการประชาชนและด่านชุมชนรวมจุดตุดเจ็ดจุดตรวจนะครับพร้อมมอบน้ำดื่มและก็อุปกรณ์ที่จำเป็นแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานทั้งเจ็ดจุด โดยผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดนะครับก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันและก็ขอความร่วมมือประชาชนนะครับให้งดใช้ยานพาหนะหากมีการดื่มสุราหรือของมึนเมาโดยเด็ดขาดหากเจ้าหน้าที่ตรวจพบนะครับก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ